เอาเลยเอาวัวมาเลยทีนี้ แต่ถ้ามันกินอีกถ่ายรูปไว้นะ โทรศัพท์มือถือน่ะ
เดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดูว่ามันเป็น ไม่เกิน4 คืน
เอาเลยกำนัน
ไม่เกิน4 คืนเป่าดับแน่
ไป
เอาเลยจับตายเลยแล้วเดี๋ยวจะได้รู้ว่ามันคืออะไร
เนี่ยฮะลองอย่างที่
จับก็คือมีหมาใน
ที่แถวสกลเขามี สำนักงานป่าไม้ไหมครับ
อะไรฮะ
ที่สกลนครมีสำนักงานป่าไม้ไหมครับ
มีอะไรนะ
สำนักงานป่าไม้
สกลแดดเนาะ เนี่ยจะเห็นชัดหน่อยเนี่ยมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะฮะ แล้วก็เนี่ยนี่คือเล็บ จุดเนี้ยเล็บ นะครับ นี่ขนาดดินนี่ ไม่ลึกมากนะฮะอันนี้ประมาณสักครึ่งเซนได้เหยียบลงไปแล้วครึ่งเซนเนี่ยเล็บก็โผล่แล้ว นะฮะ
ก็ดูถ้าดูรูปแล้วหมา
ตัวนี้คนละไซส์ ตัวนี้3หมาในเนี่ยโดยทั่วไปจริงๆก็คือหมาในก็คือเป็นหมาที่อยู่ในป่าหากินอยู่ในป่า นะฮะ แล้วก็ แต่บางครั้งเนี่ยบางทีเราเจอเนี่ยบางทีอาจจะเจอหมาบ้านก็ได้แต่หมาบ้านที่มันออกไปอยู่ในป่าอันนั้นก็อีกแบบหนึ่งเหมือนกัน
แจ็คไม่เอารถมา
ก็คล้ายๆมันเป็นพวงๆหาง หมาในหางมันจะเป็นพวงๆครับ
ยังประมาณรู้จากรู้ถ้าเรื่องสนาม
อันนี้เป็นอันนี้หญ้า แต่นี่เป็นขนอะไรทุกอย่าง พวกกระต่ายเนี่ย
พวกหนูพวก
กระต่ายนะครับผม เหมือนขนกระต่าย
สี่ตัว
สี่ตัว
เห็นสี่ตัวมีแม่ลูกแล้วก็พ่อมัน ตัวดำ
ๆที่ว่าวัดนะที่ว่ามีขนาดที่ผมว่ามีเล็กมีกลาง
ใช่มี
ไซส์ใหญ่
แต่อาตมาก็ยังคือมันมีข้อแม้ว่าแต่ก่อนมันมากินข้าวที่อาตมาให้ แต่พอมาช่วงหลังพอจะมีข่าวเสือเนี่ยไอหมาตัวนี้มันไม่มา มันปัญหาก็ว่าเอ๊ะไอหมาตัวนี้ถูกเสือกินหรือเปล่า <laughs> อย่างนี้นะ ก็ลองสันนิษฐานไว้ทั้งสองอย่างก็ได้
มันมาที่นี่ไหมครับ
มันมาที่นี่ประจำแต่ก่อนไม่ที่นี่ที่มันก็มีรอยเดินของมันนี่ตรงนี้ก็มีรอยเดินจะไปดูด้วยก็ได้เดี๋ยวจะพาไปดู
กี่ตัวนะฮะหลวงพ่อ
สี่ตัว นี่มันมีรอยเดินของมัน มีทั้งรอยเก่านี่รอยเก่าแล้ว แล้วนี่โยมเริ่มเห็นแล้วนะ เริ่มเห็นแล้ว นี่ก็รอยของมัน นี่รอยเมื่อวานซืน นี่รอยเมื่อวานซืน
ถ้าเป็นหมามันจะเป็นรอยเล็บฮะจะมีรอยเล็บ
นี่
รอย หมา
ครับหมาในเนี่ย
หมาใน
หมาในก็คง
เขาเรียกว่าเป็นหมาในครับหลวงพ่อ ตัวนี้จะล่า เนื้อล่าเป็นฝูง
มันเสียงร้องเหมือนจิ้งจอกนะ
ครับครับ มันตระกูลหมาคล้ายๆกัน เท้ามันเหมือนกัน
ได้
หมาบ้านกับหมาในเหมือนกันลักษณะเหมือนกันอุ้งเท้ามันเป็นสามเหลี่ยม ลักษณะเป็นรอยม้านะครับ
ม้านี่
มานี่เราขนาดนี้
ที่ไหน
ฝั่งนู้นเลย แบบนี้เนี่ยใหญ่ขนาดนี้นะ
ไม่มีอุ้งไม่มีเล็บ
มีเล็บมีเล็บ
ของไอ้อบตทมเขาทำไอ้โครงการ อนุรักษ์ป่าเกี่ยวกับอะไรของเขาก็มีเวทีเสวนามีอะไร